หรือพวกเขาจะคืนดีกัน หลายคนแห่สงสัยนะครับว่าเมื่อทิมพิธาและต่ายชุติมาได้ไปดูการแสดงของลูก และได้เห็นรอยยิ้มหวานๆของพิธา หลายคนจึงสงสัยว่าหรือพวกเขาจะคืนดีกันแล้ว แต่หลายคนก็ยังมาคอมเมนต์ว่าเขาทำหน้าที่พ่อกับแม่ค่ะ พวกเขายังไม่ได้คืนดีกัน แต่พวกเขารู้ว่าลูกต้องการอะไร อย่างน้อยก็ได้ทำหน้าที่พ่อเพื่อลูก อย่างน้อยก็ได้ทำหน้าที่แม่เพื่อลูก และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ความรักความห่วงใยที่มีให้ลูก ถึงแม้ความรักของพวกเขาทั้งสองคนมันจะจบไปแล้ว แต่พวกเขาคือพ่อแม่ที่ดีของลูกค่ะ แต่บางคนก็ให้ความคิดเห็นว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าหากพวกเขาคบกันและกลับมารักกันเหมือนเดิม มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขายังมีใจต่อกันอยู่ ที่พวกเขาเลิกกันก็เป็นเพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจกันแค่บางเรื่องเท่านั้น พวกเขาจึงแยกย้ายกัน แต่อย่างไรก็ตามหัวใจของพวกเขานั้นยังผูกพันกันอยู่ค่ะ แต่ไม่นานมานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ต่ายชุติมาได้ออกมายอมรับว่าตัวเองได้ปฏิเสธการแต่งงานกับชายหนุ่มที่มาคุกเข่าขอตัวเองแต่งงานไปแล้วค่ะ ตัวเองยอมรับว่าตัวเองยังรักสีส้มอยู่ค่ะ ถึงแม้ต่ายชุติมาจะไม่ได้เอ่ยปากว่ายังรักพิธาอยู่ แต่หลายคนยังมั่นใจว่าต่ายชุติมาผู้นี้ยังรักพิธาอยู่เต็มหัวใจครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ